ภาพลักษณ์ที่ประสบความสำเร็จทำให้คุณไม่ต้องเดินอ้อม ภาพลักษณ์ภายนอกที่ประสบความสำเร็จ มีส่วนช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ผู้นำและผู้บริหารธุรกิจต่างๆ จะใช้ภาพลักษณ์ช่วยจัดการกับความรู้สึกของผู้ติดตาม เพื่อให้ตัวเองมีภาพลักษณ์ที่ยอดเยี่ยม รวมถึงทำให้ฐานะตัวเองมั่นคงยิ่งขึ้นด้วย สาเหตุที่คนส่วนมากไม่ประสบความสำเร็จ จนต้องล้มเหลว เพราะพวกเขามองดูไม่เหมือนคนที่จะประสบความสำเร็จ สาเหตุอีกข้อก็คือพวกเขามองดูเหมือนไม่อยากประสบความสำเร็จ หรือจริงๆ ก็ไม่รู้ว่าความสำเร็จคืออะไร หรือเมื่อโอกาสประสบความสำเร็จมาถึงแล้ว กลับไม่รู้จักคว้าไว้ การออกแบบภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จ โดดเด่นเหนือคนอื่น การออกแบบภาพลักษณ์ที่ดีไม่ใช่แค่เพียงเลือกเสื้อผ้าให้เข้ากันอย่างเดียว ยังควรถ่ายทอดทฤษฎีสู่ความสำเร็จให้คนอื่นได้ สร้างแนวคิดการแสวงหาความเป็นเลิศ เพื่อไปสู่ความสำเร็จ เข้าใจปรัชญาการใช้ชีวิตและปลูกฝังรสนิยมที่สูงส่ง